สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องค่ะพี่น้องค่ะ
นะครับเพื่อพี่เพื่อน้องให้พี่ให้น้อง ตั้งใจนะครับสร้าง
สดสดค่ะบ้าน
หมอลำเสียงนกพงศกรให้เป็นหมอลำที่มีชื่อเสียงนะครับโด่งดังทั่วฟ้าเมืองไทย
หนองหาวโนนงามนะคะอำเภอกุมภวาปีค่ะ จังหวัดอุดรธานีนะคะ
ถือว่าเป็นเกียรติเป็นศักดิ์ศรีกับพี่น้องจังหวัดอุดรธานี
เผลอแป๊บเดียวค่ะพี่น้องตอนนี้คนเต็มแล
พี่น้องข้างกลุ่มพระว่าปีเฮ้าพี่น้องศรีถาดพี่น้องชัยว่านนะครับ
้วนะคะ คนเต็มหน้าหาแล้วนะคะตอนนี้
ลูกหลานหมอลำกูแก้วนะครับหมอลำที่อยู่ใกล้พี่ใกล้น้องเอิ้นใส่เอิ้นหากันง่ายพี่น้อง
เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ เดี๋ยวพาเดินไปดูหน้าเวทีเรื่อยๆนะคะ
ที่พอเพิ่นว่าแมงหันมือซ้อมใหญ่สองสามมือก่อนหมู่เจ้าเปิดวงเลี้ยวไปเห็นไฟงามงามว่าสั่นเพิ่นว่าเพราะว่ามันบ่ไกลกันได้ลูกแม่ครับตอนนี้นะครับแสงไฟด้านหน้าเวทีสวยๆนะครับพี่แม่นี่แหละครับคือผลงานเป็นที่น่าภาคภูมิใจจากการสร้างสรรค์ของพระเอกหมอลำเสียง
คืนนี้ชมฟรีอีกแล้วนะคะ
นกพงศกรเนาะนุนะครับผมทั้งสองท่านนะครับถือว่า สร้างขึ้นมาให้ลูกให้หลานได้มีอาชีพพี่น้องครับลูกหลานพี่น้อง
นี่ พ่อแม่พี่น้องปูสาเต็มอาญาพี่น้องค่ะ
จังหวัดอุดรธานีก็ได้มีอาชีพนะครับมาเป็นศิลปินนะครับหลายผู้หลายคนนะครับ ถือว่า วันหนาเฮ้านะครับผ้าบุลูกบุหลานสร้างอาชีพสร้างงานสร้างรายได้นะครับเดินสายสร้างชื่อเสียงให้พี่น้องไปทั่วเมืองไทยครับตอนนี้นะครับทางคุณพ่อก็พร้อมแล้วนะครับที่จะขึ้นพบปะกับพี่น้องแฟนๆเสียงปรบมือต้อนรับพิธีกรดำเนินงานประจำงานนี้ด้วยครับ
นี่สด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 นะคะ ตอนนี้คณะกรรมการกำลังขึ้นเปิดงานนะคะ ได้อีกสักครู่นะคะ ทีมงานหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรกาจะทำการแสดงให้พี่ให้น้องเลย
ครับสวัสดีพี่น้องชาวบ้านหินห้าวทุกท่านนะครับพร้อมบ้าน
ชมกันแน่นอนค่ะ สิพาพ่อแม่พี่น้องนะคะ
ไก่เรียเชียง ซึ่งมื้อนี้นะครับทางคณะเจ้าภาพจัดบุญกฐิน
ม้วนตั้งแต่ วินาทีแรกจนวินาทีสุดท้ายค่ะพี่น้องคะในค่ำคืนนี้เด้
ขึ้นเพื่อสิอุทิศ กุศลหาท่าน
อ เนี่ย
อดีตผอ.จักริดไกรวาสังแล้วก็คุณพ่อเสถียรไกรวาสังซึ่งจากไปแล้วบ่หวนกลับขึ้นมาอีกเหลือไว้ตั้งแต่คุณงามความดีฉะนั้นแล้วลูกหลานที่ว่าภริยาของท่านเลยจะได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศล ให้ท่านได้รับบุญพลาสร้างนำลูกหลานทุกบาทอย่างกันว่าฉะนั้นแล้ววันนี้ก็มีทางผู้หลักผู้ใหญ่เดินทางมาหลายนะครับตอนนี้ก็ขอกราบเรียนเชิญนะครับทางคณะเจ้าภาพทุกท่านเลยขึ้นสู่บนเวทีเพื่อจะกล่าวขอบคุณกับพี่น้องของเราทุกท่านขอกราบเรียนเชิญครับ เอาสุดท้ายเพิ่นแน่นะครับเจ้าภาพใหญ่พร้อมด้วยทางท่านนายกของเฮานะครับเดินทางมาโอ้จะเป็นท่านสถิตดอนท่องขวาเพิ่นก็เดินทางมาร่วมงานเพราะว่าอยู่สายเดียวกับทางคุณพ่อจักริดไกรวาสังซึ่งท่านจากไป ฉะนั้นเราพี่น้องมาเท่าเมื่อนี้นะครับโดยเฉพาะคุณแม่นะครับคุณแม่ สุนันท์นะครับไกรวาสัง นะครับขอบคุณหลายๆเชิญครับเชิญเลยนะครับทุกท่านเลยเพราะว่าทางคณะเจ้าภาพเพิ่นต้อนรับพี่น้องเฮาอยู่เนาะคุณแม่เนาะอาจจะได้ต้องกราบขออภัยพี่น้องเฮาทุกๆท่านเด้อนะครับกราบขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.วัวปีนะครับซึ่งท่านเดินทางมาเพื่อจะมาดูแลให้กับพี่น้องของเราชาวบ้านหินฮาวหมู่6ผมบ้านแก้ริเจียขอกราบเรียนเชิญครับ น้ำมันปีก็ได้นะครับกราบขอบคุณเด้อจะได้ก็ได้ครับ
คณะกรรมการกำลังขึ้นกล่าวเปิดงานนะคะ
เรียนเชิญครับเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับท่านกรสารคามท่านก็ดูแลพี่น้องของเราชาวบ้านหินฮาวก่อนที่ทางคณะเจ้าภาพจะกล่าวขอบคุณพี่น้องของเราก็อยากเรียนเชิญทาง คุณพ่อกรหรือว่าท่านกรสารคามท่านผู้ใหญ่ของเรานะครับ
แซ่บปะจ้า
แนะนำให้กับพี่น้องของเราทราบว่าทำบุญเพื่ออะไรอุทิศเพื่อใครนะครับฉะนั้นแล้วก็มีตั้งแต่หนุ่ม พี่น้องลูกหลานทุกท่านนะครับ เรียนเชิญครับทางท่านนายกนะครับเรียนเชิญเลยครับบนเวทีเลยนะครับ เชิญครับเชิญนะครับ เอาสวัสดีเพื่อนแน่นะครับพร้อมด้วยท่านพิธีปรึกษานะครับท่าน
อันนี้บรรยากาศในงานนะคะ
วีรศักดิ์จันทรเสนานะครับท่านก็เดินทางมาร่วมกราบขอบพระคุณหลายๆซึ่งเมื่อนี้ก็เห็นกันนะครับ เรียนเชิญครับเรียนเชิญนะครับต่อจากนี้ก็จะเรียนเชิญทางท่านกรสารคามนะครับแนะนำผู้เจ้าภาพทุกท่านนะครับก็กราบขอบพระคุณพี่น้องของเราที่เดินทางมาเอาสวัสดีเพื่อนอีกครั้งแน่นะครับ
โอ้เผลอแป๊บเดียวพี่น้องเผลอแป๊บเดียวคนปูสาดสิเต็มแล้วนะคะ
ครับก็ขอสวัสดีนะครับพี่น้อง
ตอนแรกนี่
ชาวบ้านหินห้าวบ้านไก่เลียนเคียง
ตอนแรกยังบางๆอยู่เลยนะคะแต่ว่าตอนนี้เวลา 3 ทุ่มนี่คือสาดเต็มอาญาแล้วพี่น้องเอ้ย
ชาวอำเภอกุมภวาปี และก็ ชาวจังหวัดอุดรธานีนะครับกระผมนะครับนายกรสารคำ ผู้ใหญ่บ้านหมู่6นะครับบ้านหินห้าวของเฮา ครับวันนี้ก็เป็นมือดีนะครับอีกมือหนึ่งนะครับซึ่งนะครับทาง คณะเจ้าภาพนะครับรวมกับหินห้าวของเฮาได้จัดนะครับกอง การกฐินขึ้นนะครับเป็นมหากฐินอันยิ่งใหญ่ แล้วก็พี่น้องชาวบ้านเฮาก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับมื้อนี้ก็นะครับ
สดๆค่ะสดๆตอนนี้ค่ะ
งาน อุทิศนะครับไปหานะครับท่านผอ.จักรกิจไกรวาสังคุณพ่อเสถียรไกรวาสังผู้ล่วงลับไปนะครับมื้อนี้ก็ถือว่าได้จัดงานบุญใหญ่มีมหรสพครบงานนะครับ ครับก็ทางมื้อนี้นะครับก็มากหน้าหลายตาล้วนแล้วแต่ เป็นนะครับคณะเจ้าภาพนะครับที่ขึ้นมาบนเวทีให้พี่น้องนะครับได้เห็นหน้าค่าตาสำหรับเจ้าภาพในเจ้าภาพหลักีนะครับของเฮานะครับ
วันนี้เราม นะคะคณะ เจ้าหน้าที่นะคะตำรวจนะคะ
ก็นะครับ ก็แนะนำนะครับ
พี่ทีมสหเนาะมารักษาความปลอดภัยด้วยนะคะ
คุณแม่เจ้าภาพ
มีกล่องวงจรปิดนำเด้อมีกล่องวงจรปิดนำเด้อ
ซึ่งนะครับเป็นภรรยาของท่านผอ. คุณแม่สุนันท์ไกรวาสังนะครับปรบมือนะครับคุณแม่สุนันท์
เพื่อความปลอดภัยนะคะเพื่อความปลอดภัยนะคะ
ไกรวาสังนะครับ นายชันรัตน์ไกรวาสัง
อืม
มายังบอกมาบอกเป็นอย่าง นางสาวชิดสุพรางไกรวาสังนะครับเป็นบุตรสาวนะครับอันนี้คือเสียเปิ่นนะครับเนาะคุณแม่คำมูลขันเลื่อนคุณพ่อธนวัฒน์ คุณแม่คำมูลนะครับคุณแม่คำมูล ซึ่งเป็นนะครับพี่สาวเนาะพี่เขยนะครับคุณพ่อมีชัยไกรวาสังคุณแม่คำพีไกรวาสังนะครับอันนี้ก็เพิ่นก็เป็นน้องชายนะครับน้องสะใภ้คุณแม่จำนงเทศมีอภิสิทธิ์เทศมีนะครับผู้ช่วยจำนงเทศมีนะครับเป็นผู้ช่วย หินหาวหมู่6ท่านรองประภาสี คุณพ่อสมเกียรติศรีแก้วนะครับรอง นายกเทศมนตรีตำบลเวียงคำนะท่านรองนะครับประภาสีศรีแก้วคุณครูจันทภาไกรวาสังนะเป็นน้องสาวหล่าของท่านผอ.นะครับ คุณพ่อประยงนะครับคุณแม่วชิรปานีไกรวาสังโอ้ยนะครับขาดว่าได้เนาะครับโอ้ผู้หลักผู้ใหญ่อยู่ดินี่เป็นน้องชายนะก็จริงแต่ว่าเป็นผู้ใหญ่เนาะเอาโอ้ยนะครับลืม อ๋อคุณแม่สำลีไกรวสังนะครับเป็นญาติผู้ใหญ่เนาะของท่านผอ.แล้วก็ คุณแม่สมหมายชมผางนะครับก็เป็นญาติพี่น้องคือกันอาภัยอีกเนาะนั่น เอาว่าเป็นยังเป็นลูกหลานญาติพี่น้องเนาะ
เนี่ยพี่น้องครับบรรยากาศสดๆนะครับตอนนี้คนก็เหมือนว่าเยอะมาก
วรันดาไกรวาสังนะครับ
นะคะ วันนี้เราก็มีโปรโมชั่นจากเครื่องดื่มชูกำลัง OT Energy Drink เหมือนเดิมนะคะ
เอาว่าเป็นหยังนะครับก้าวไปแล้วนะครับ
ก็มา
เอาก็ขอขอบคุณนะครับพร้อม
จัดโปรโมชั่นแถมซื้อ 1แพ็คแถมแก้ว 1ใบแล้วก็ได้ลุ้นบัตรเติมน้ำมันปั๊ม PT มูลค่า 500 บาทด้วยนะคะ
บุตรหลานญาติพี่น้อง ที่ได้จัดงานกฐินครั้งยิ่งใหญ่ขึ้นนะครับก็ต้องขอขอบคุณ
นี่
ญาติพี่น้องทุกผู้ทุกคนขอบคุณผู้มาซอยงานเมื่อนี้มากหนาหลายตานะครับลั่งไหลกันมาทั่วสารทิศต้องขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ ครับก็ สำหรับตัวผมเองนะครับก็ขอบคุณไปทางฝ่ายรักษาความปลอดภัยความสงบนะครับ ครับ
โอเคพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้ไว้สำหรับก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะ
โอเคนะครับ